สวัสดีครับ ขณะนี้ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นไข้หวัดนกสายพันธุ์ H5N5 เป็นคนแรกของโลก และที่สำคัญครับ เขาเสียชีวิตลงแล้วในวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้เอง หลายคนเนี่ยที่ได้ฟังข่าวนี้ตื่นตกใจมากเลยนะครับ เพราะว่ากังวลว่ามันจะกลายไปเป็นโรคระบาดใหม่หรือเปล่า วัคซีนที่มีอยู่ปัจจุบันนี้สามารถป้องกันได้ไหม แล้วทำไมผู้ป่วยรายนี้ถึงเสียชีวิต ที่สำคัญเขาไปติดเชื้อนี้มาจากไหน วันนี้เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เคสนี้เนี่ยมีรายงานออกมาจากทาง Washington State ของอเมริกานะครับ โดยเขาไม่ได้บอกชื่อเพศอายุแต่อย่างใด เขาเล่าไว้ว่าคนนี้เป็นคนที่มีอายุพอสมควร แล้วก็มีโรคประจำตัวนะครับ แต่ก็ไม่บอกเหมือนกันว่าเป็นโรคประจำตัวอะไรนะฮะ โดยเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ย ผู้ป่วยรายนี้มีอาการไข้ปวดเมื่อยตามร่างกายเจ็บคอ ตาแดง มีน้ำมูกนะครับ แค่นี้เลยนะฮะ แล้ววันที่ 13 พฤศจิกายนเนี่ยเขาก็แอดมิดเข้าโรงพยาบาลนะครับ โดยวันนั้นตรวจพบว่าเป็นเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A และตรวจเพิ่มเติมพบว่ามันไม่ใช่สายพันธุ์ A ปกติที่เราเจอกันในมนุษย์ แต่มันเป็นสายพันธุ์ A ที่เรียกว่า H5N5 ซึ่งมาจากสัตว์ปีกครับ ทีนี้พอเขารู้อย่างนี้เนี่ยเขาก็ทำการซักประวัติเพิ่มเติม ปรากฏว่าหลังบ้านของผู้ป่วยรายนี้เนี่ยเขามีการเลี้ยงสัตว์ปีกอยู่ ซึ่งคาดว่าก็คงจะเป็นพวกเป็ดไก่นะครับ แล้วเป็ดไก่เหล่านี้เนี่ยเลี้ยงแบบเปิด ดังนั้นมีโอกาสที่จะสัมผัสกับสัตว์ปีก หรือพวกนกต่างๆที่มีการอพยพ แล้วมันอาจจะนำเอาเชื้อเนี่ยมาติดสัตว์ปีกเหล่านั้นนะครับ พอติดที่สัตว์ปีกที่เขาเลี้ยงไว้เนี่ย คนนี้เขาเป็นผู้ดูแลเขาก็น่าจะได้มาจากตรงนั้นมากที่สุดนะครับ เขาเป็นคนเดียวในบ้านที่ป่วยนะครับ คนอื่นๆไม่รู้มีกี่คน แต่ว่ายังไม่มีรายงานการป่วยอีกเลย นอกเหนือจากผู้ป่วยรายนี้รายแรกและรายเดียวนะครับ หลังจากเขารับการรักษาในโรงพยาบาลได้ไม่นานนะครับ ก็เสียชีวิตในวันที่ 21 นะครับ ก็ 8 วันเท่านั้นเองนะฮะ เชื้อโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ H5N5 เนี่ยมันถูกจัดว่าเป็นเชื้อชนิดที่เราเรียกว่า HPAI หรือ Highly Pathogenic Avian Influenza นะครับ คือมันเป็นเชื้อที่เวลาติดเข้าไปในสัตว์ปีกเนี่ยมันจะมีอาการรุนแรงมากจนทำให้สัตว์ปีกเนี่ยเสียชีวิตได้เลยนะครับ และที่สำคัญครับ มันไม่ได้ติดแค่สัตว์ปีกอย่างเดียว ถึงแม้ว่าเราจะเรียกมันว่าไข้หวัดนกก็ตาม แต่มันไม่ได้เป็นเฉพาะนกนะครับ ไก่ก็เป็นได้ เป็ดก็เป็นได้ สัตว์ปีกทุกอย่างเป็นได้หมดนะครับ ที่สำคัญครับ มันสามารถแพร่ไปที่วัวได้ ออกมาในน้ำนมได้นะครับ แพร่ไปที่แมวหรือหมาเราก็ได้ แต่แมวเนี่ยมักจะอาการมากกว่านะครับ พอเล่ามาถึงตรงนี้หลายคนคงกังวลว่า เอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ย เราจะยังคงกินอาหารที่เป็นสัตว์ปีกได้อีกหรือเปล่า ถ้ามันมาจากอเมริกา คำตอบก็คือยังได้อยู่ครับ ถ้าทำสุกเนี่ยเชื้อไข้หวัดนกพวกนี้ตายเรียบนะครับ ตายหมดเลยไม่มีปัญหานะครับ ไข่สุกนะครับ เนื้อ ของสัตว์ปีกสุกๆไม่มีปัญหาท่านกินได้ ส่วนวัวสิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งก็คือคนที่ชอบกินนมดิบ นะครับ นมดิบหมายความว่านมที่รีดออกมาจากวัวแล้วไม่ผ่านกระบวนการใดๆทั้งสิ้น แล้วเอานั่นมาดื่ม เดี๋ยวนี้มันมีสายหนึ่งที่เขารณรงค์ให้ดื่มนมดิบ อันนี้ไม่เห็นด้วยอย่างยิ่ง ซึ่งผมก็เคยทำคลิปไปแล้วว่าทำไมถึงไม่เห็นด้วย และยิ่งกรณีแบบนี้นะครับ เรารู้ว่าเชื้อไข้หวัดนกเนี่ยมันสามารถเข้าไปในน้ำนมได้ นะครับ เข้าไปในน้ำนมวัวได้ แต่ถ้าเอานมนี้ไปผ่านกระบวนการ pasteurization หรือ UHT เชื้อโรคพวกนี้ตายเรียบ นะครับ ดังนั้นยังสามารถดื่มนมได้อยู่นะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยง แมวเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นมากที่สุดนะครับ ถ้าเราเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงสัตว์ปีกมีโอกาสเป็นนะครับ ถ้ามันเป็นปัจจุบันยังไม่มีรายงานว่าสัตว์สามารถติดต่อมาให้มนุษย์ได้นะครับ ในแมวนี้ยังไม่มีรายงานว่าติดต่อได้ แต่ว่าจากนกเนี่ยมีก็คือคนคนนี้นั่นแหละนะครับ เขาไม่ได้เลี้ยงสัตว์อื่นยกเว้นสัตว์ปีกที่อยู่หลังบ้านนะฮะ ทีนี้คำแนะนำก็คือว่าในเมื่อเรายังไม่รู้ว่าแมวหรือสุนัขสามารถแพร่ให้คนได้หรือไม่ ถ้าเขามีอาการเช่นมีไข้กินอาหารได้ลดลง ตาแดงมีขี้ตา พวกนี้ให้สงสัยไว้ก่อน แล้วให้แยกเขาไว้ต่างหาก อย่าให้ปะปนกับคนในบ้านนะครับ ถ้าใครจะเข้าไปดูแลใส่หน้ากากนะครับ ล้างมือให้ดีเลย นะครับ เพราะว่าพวกนี้เชื้อเนี่ยมันสามารถเข้าทางตา จมูก ปาก และทางเดินหายใจได้นะครับ อันนี้ก็ต้องแยกเขาไว้ต่างหาก แล้วก็รีบพาไปรักษากับสัตวแพทย์นะครับ นี่คือคำแนะนำของทางอเมริกาเวลาที่เขาเจอเคสแบบนี้ ส่วนที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือ มันติดจากคนสู่คนได้ไหม ตอนนี้ยังไม่เจอว่ามันสามารถติดจากคนสู่คนได้นะครับ แต่ทาง Washington State เนี่ยเขาก็ออกมาตรการมาเลยว่าถ้าเกิดว่าคุณเจอเคส H5N5 เนี่ยนะครับ มันจำเป็นจะต้องแยกผู้ป่วย แบบต้องใส่ N95 เข้าไปหาเลยอะเรียกว่า airborne precaution ไว้ก่อนนะครับ ใส่เสื้อกาวเต็มยศก็คือเหมือนกรณีโควิดเปี๊ยบเลย จริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องถึงขั้นนั้นนะครับแต่เนื่องจากเป็นโรคที่เจอครั้งแรกในมนุษย์นะครับไม่เคยมี H5N5 ติดต่อเข้ามาในคนมาก่อนดังนั้นเขาจึงต้องระมัดระวังไว้ก่อนนะครับซึ่งนี่ก็อาจจะภาษาอังกฤษเราเรียกว่า overkill นะครับก็คือ เยอะเกินไปนะฮะแต่จริงๆอาจจะไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เพราะว่าถ้าไข้หวัดใหญ่ธรรมดาเนี่ยที่เราเป็นกันสายพันธุ์ A สายพันธุ์ B เนี่ยเราก็จะแค่ใส่หน้ากากธรรมดาแล้วก็ใส่ที่ปิดตาไม่ให้มันมีอะไรกระเด็นเข้ามาโดนตาก็แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรมากกว่านั้นนะฮะ แต่ในเมื่อมันเป็นของใหม่เราก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อน ทีนี้คำถามต่อมาคือแล้วคนนี้เนี่ยทำไมถึงเสียชีวิต สำคัญแล้วนะครับ ไข้หวัดใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะสายพันธุ์ A หรือสายพันธุ์ B เราสามารถรักษาได้นะครับจะมียาตัวหนึ่งชื่อว่าโอเซลทามิเวีย และยาอีกตัวหนึ่งคือ baloxavir นะครับสองตัวนี้ใช้ได้และบางกรณีที่รุนแรงมากจริงๆเนี่ยมีคนเอา2ตัวมาบวกกันแล้วก็ให้เข้าไปกับคนไข้ด้วยซ้ำไปนะครับตรงนี้สามารถที่จะทำได้ คำถามก็คืออ้าวแล้วมียารักษาแล้วทำไมคนไข้ถึงเสียชีวิตได้เพราะอะไรนะครับ ในเคสนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าข้อแรก เขาเนี่ยมีอาการตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนแต่มา admit แล้วก็ตรวจเจอไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ใน วันที่ 13 ซึ่งผ่านมากี่วันแล้วก็ไม่รู้ตรงนี้แหละถ้ายิ่งมีอาการมานานนะครับอาการมันจะรุนแรงโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเรามีไข้หวัดใหญ่แบบนี้นะครับอาจจะทำให้หลายคนงงเราเรียกไข้หวัดนกแต่จริงๆคือไข้หวัดใหญ่ของนกนะครับเราเรียกมันสั้นๆไม่งั้นเรียกไข้หวัดใหญ่นกมันจะยาวเกินเราก็เลยเรียกมันว่าไข้หวัดนกแต่จริงๆคือไข้หวัดใหญ่ สายพันธุ์ A ชนิด H5N5 นะครับในกรณีนี้นะฮะ อันนี้ขอนอกเรื่องนิดนึงบางคนอาจจะเคยได้ยินไข้หวัดนกมาก่อนนะครับเพราะมันเคยมีการระบาดมาก่อนแล้วนะฮะซึ่งไข้หวัดนกอันนั้นเนี่ยจะเป็นชนิด H5N1 นะครับไม่ใช่ H5N5 เหมือนกรณีนี้นะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งมันระบาดหนักแล้วเราก็มีวัคซีนฉีดในกรณีตอนนั้นด้วยแต่ตอนนี้เนี่ยวัคซีนของเราไม่รวมไข้หวัดนกเข้าไปอยู่ข้างในนะครับตรงนี้จะแตกต่างกัน แล้วไข้หวัดใหญ่เนี่ยต้องบอกว่ามันมีชนิด3ชนิด A B และ C C นี่ไม่ค่อยเจอในมนุษย์เท่าไหร่นะครับซึ่งผมเคยเล่าไปแล้วทีหนึ่งนะฮะ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ลองไปหาคลิปเรื่องไข้หวัดใหญ่ฟังดูแล้วกันนะครับส่วน B เนี่ย มันไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะครับ A เนี่ยจะเป็นชนิดที่มีคำว่า H กับ N นะครับคือมันเป็นตัวรับที่อยู่บนผิวของตัวไวรัสนะครับ H คือ hemagglutinin นะครับ N คือ neuraminidase แล้วมันก็จะมีตัวเลขห้อยท้ายนะครับถ้าเกิดเป็น H1N1 ก็คือ hemagglutinin ชนิดที่1 neuraminidase ชนิดที่1แบบนี้เป็นต้นมันก็มีหลากหลายชนิดก็ขึ้นอยู่กับเอาตัวไหนมารวมกันนะครับส่วนของนกเนี่ยนะฮะที่เราเจอ ก็ H5N1 ที่ระบาดนะครับ คราวนี้ที่มันเจอในคนคนนี้เป็นคนแรกนะคือ H5N5 นะฮะ นี่คือกรณีของ Influenza A หรือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A นะครับ มันจะแยกเป็น H5N อะไรสักอย่างพวกนี้ ซึ่งตรงนี้ต้องมีการตรวจพิเศษโรงพยาบาลทั่วไปอาจจะตรวจไม่ได้นะครับ นะ นี้เมื่อกี้เรารู้แล้วว่าคนนี้อาจจะมีความเสี่ยงเพราะว่าเขาได้รับยาช้าเกินไป นะครับ ส่วนใหญ่เราแนะนำว่าถ้าใน 48 ชั่วโมงแรกหลังมีอาการแล้วเราให้ยาเข้าไปเลยเนี่ยผลมันจะดี แต่คนนี้มันน่าจะเลย 48 ชั่วโมงมาไกลพอสมควรแล้วแหละ ข้อที่ 2 ครับ อายุที่เยอะ ไม่ได้มีใครบอกว่าคนนี้อายุเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจากข่าวคือคนนี้มีอายุพอสมควรแล้วก็มีโรคประจำตัวด้วย อายุเนี่ยมีส่วนอย่างมาก ถ้าเกิดเกิน 65 ปีขึ้นไป หรือเด็กกว่า 5 ปี อันนี้จะมีโอกาสเป็นรุนแรงได้ หรือคนไหนที่ตั้งครรภ์อยู่ คนที่กินยากดภูมิต้านทานนะครับ ไม่ว่าจะมีเรื่องของภูมิต้านทานต่อต้านตัวเอง หรือการปลูกถ่ายอวัยวะที่ต้องกินยากดภูมิต้านทาน พวกนี้ก็จะเสี่ยงมากนะครับ คนที่เป็นโรคมะเร็งได้รับยาเคมีบำบัดอยู่พวกนี้ก็เสี่ยง นะครับ ที่เหลือคือคนที่มีโรคประจำตัวเยอะๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานที่คุมไม่ได้โรคอ้วนนะครับ ไขมันในเลือดสูง มีความดันเลือดสูง หรือมีโรคหัวใจ โรคสมอง โรคไต โรคตับอะไรเงี้ย ถ้ามีโรคพวกนี้ยิ่งเยอะนะครับ มันก็มีโอกาสที่จะอาการหนักได้มากนะครับ อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับตัวผู้ป่วยเองนะครับ คือระยะเวลา ก่อนหน้าที่เราจะมาเจอหมอเนี่ย ถ้ายิ่งนานยิ่งไม่ดีนะครับ อายุและโรคประจำตัวที่เยอะยิ่งไม่ดี อันที่ 3 ปัจจัยทางด้านเชื้อ ถ้าเรารับเชื้อเข้าไปปริมาณมาก อันนี้ก็มีโอกาสที่จะอาการหนักได้ เช่น สมมุติว่าผู้ป่วยรายนี้ต้องเข้าไปดูแลสัตว์ปีกที่เขาเลี้ยงไว้ไม่ว่าจะเป็นไก่หรือเป็ดเนี่ย แล้วเขาไปทำความสะอาด เล้าเป็ดเล้าไก่นะครับ แล้วมันมีอุจจาระของมัน ซึ่งเชื้อโรคเนี่ยมันจะอยู่ในน้ำลายนะครับของสัตว์พวกนี้ แล้วก็อุจจาระของมัน การไปยุ่งกับมันเนี่ยมันบางทีมันทำให้มันฟุ้งกระจายขึ้นมา แล้วนั่นแหละครับที่จะทำให้คนคนหนึ่งติดได้ ถ้าเกิดเขาต้องเข้าไปทำความสะอาด แล้วเจอกับฝูงนกหรือฝูงไก่ฝูงอะไรที่เขาเลี้ยงไว้เยอะๆ แล้วมันมีตัวที่มันป่วยอยู่ในนั้นเนี่ยเขาก็มีโอกาสจะได้เชื้อตัวนี้ไปนะครับ สิ่งที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงพวกนี้นะครับที่เราเลี้ยงไว้เนี่ยถ้ามีตัวไหนป่วยแน่นอนต้องแยกออกมาแล้วต้องเฝ้าระวังอาการตัวอื่นนะครับนกพวกนี้เวลาป่วยแล้วมักจะเสียชีวิต หรือพวกสัตว์ปีกมักจะเสียชีวิตนะ ถ้าเราเจอสัตว์ปีกที่มันตายอยู่ตรงนั้น อย่าได้ริอาจเอามือเปล่าไปจับเลยทีเดียว คุณต้องระมัดระวังอย่างมากนะครับ สิ่งที่ควรจะทำเนี่ยถ้าเราไม่ใช่คนที่ดูแลเรื่องพวกนี้นะครับ อย่าไปยุ่งออกห่างเข้าไว้นะครับ แต่ถ้าเราต้องเข้าไปจัดการจริงๆเนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือเราใส่ถุงมือนะครับ ใช้น้ำยาฆ่าเชื้อที่ปกติเราใช้ฆ่าเชื้อเวลาเราถูบ้านอย่างเงี้ยใช้ตัวนั้นฉีดเข้าไปก่อนนะฮะแล้ว ใส่ถุงมือเนี่ยจับเขาใส่ถุงปิดปากถุงให้แน่น แล้วนำไปทำลายทีหลังนะครับ อันนี้คือวิธีที่ถูกต้องในการจัดการ แต่ถ้าคุณไม่แน่ใจเรียกคนที่เขาชำนาญมาจัดการจะดีกว่า นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องทำความสะอาดเวลามันมีอุจจาระนกอย่างเงี้ยขี้นก เราควรจะต้องใส่ N95 ครับ ใส่แว่นตาไม่มีอะไรกระเด็นเข้ามาโดนตา ถุงมือทุกอย่างเสื้อผ้าก็คือต้องมีชุดคลุมเพื่อป้องกันไม่ให้เราไปสัมผัสกับเชื้อโรคพวกนั้นนะครับ นี่คือวิธีการดูแลที่ถูกต้องนะฮะ สัตว์เลี้ยงของเราอย่างอื่นเช่น สุนัขกับแมว เขาอาจจะไปคาบนกตายมาก็ได้ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขาติด นะครับถ้าติดก็ต้องแยกเขาไว้นะ ทีนี้ นี่คือปัจจัยเรื่องของปริมาณเชื้อที่เขาได้รับเข้าไปนะครับ ต่อมาสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาได้อีกก็คือ ไข้หวัดใหญ่พวกนี้ มันโดยทั่วไปคนที่เป็นนะจะรู้มีไข้ไอเจ็บคอน้ำมูกไหลคันตานะครับปวดเมื่อยตามร่างกายเยอะกินอะไรไม่ลงบางคนท้องเสีย บางคนคลื่นไส้อาเจียนด้วยนะฮะ ซึ่งถ้ามันเป็นหนักๆเนี่ยเชื้อพวกนี้สามารถลงปอดได้ เป็นปอดอักเสบรุนแรง แล้วเวลาปอดอักเสบรุนแรงเนี่ยมันอาจจะถึงขั้น การหายใจล้มเหลวนะครับที่เราเรียกว่า viral pneumonia viral ก็คือเป็นไวรัส ในที่นี้ก็คือไวรัสไข้หวัดนกตัวนี้ H5N5 มันลงปอดได้นะครับ แล้วไม่พอแค่นั้นครับ มันอาจจะทำให้เกิดภาวะหนึ่ง ซึ่งเรียกว่า ARDS นะครับ Acute Respiratory Distress Syndrome ก็คือเวลาปอดมันอักเสบมากๆเนี่ยมันจะเกิดน้ำท่วมปอด แล้วทำให้หายใจไม่ได้ แต่ไข้หวัดใหญ่ยังไม่จบแค่นั้นครับ มันยังสามารถทำให้กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ ถ้ามันขึ้นสมองก็เกิดสมองอักเสบได้ เกิดการชักได้ ซึ่งผมเนี่ยเคยทำคลิปของ ผู้ป่วยรายหนึ่ง ซึ่งไข้หวัดใหญ่เนี่ยขึ้นสมองเป็นน้องคนหนึ่งนะครับ ผมทำไว้น่าจะประมาณปีหนึ่งแล้วแหละนะครับ ก็เสียชีวิตได้เลยนะครับ ถ้ามันขึ้นไปสมอง นะ ทีนี้ เวลาเป็นแบบนี้เนี่ยบางคน มีอาการแทรกซ้อนคือปอดทำงานไม่ค่อยได้อวัยวะอื่นๆมันจะเริ่มมีปัญหา เช่นหัวใจก็ทำงานหนักบางคนก็หัวใจอักเสบเพราะไอเชื้อไข้หวัดใหญ่นี้แหละ บางคนก็ทำให้เกิดไตวายขึ้นมาในตอนนั้นนะครับ น้ำตาลที่สมมติเขาเป็นเบาหวานนี่ก็จะคุมไม่ได้นะความดันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ตับก็อาจจะมีปัญหาได้ ดังนั้นไข้หวัดใหญ่มันไม่ใช่แค่ไอจามเจ็บคอธรรมดาครับ มันสามารถไปได้ทั้งร่างกายเลย ซึ่งถ้ามีอวัยวะหลาย ๆ อย่างล้มเหลวพร้อมกันเนี่ย ก็เสียชีวิตได้ครับ นอกเหนือจากนี้ยังไม่จบครับ มันยังมีโอกาสติดเชื้อแทรกซ้อน ซึ่งมักจะเป็นเชื้อแบคทีเรียตัวอื่นๆได้นะครับ ที่เราเจอกันบ่อยๆก็ตัว Streptococcus แล้วก็ Staphylococcus aureus ซึ่งพวกนี้นะครับ ต้องบอกว่ามันโหดมาก คือการที่มีไวรัสไข้หวัดใหญ่เนี่ยเข้าไปอยู่ในปอดของเราหรือหลอดลมของเราเนี่ย มันทำให้ภูมิต้านทานของเราต้องมาจัดการพวกนี้เยอะเลยนะฮะ แล้วทีนี้พอมีเชื้อตัวที่2เข้าไป กำลังของเรามันหมดแล้ว มันไม่สามารถสู้กับเชื้อเหล่านั้นได้นะครับ เวลาเราตรวจไข้หวัดใหญ่เนี่ย เราอาจจะใช้วิธีในการสวอปเอาจมูกนะครับ หรือเอาน้ำล้างหลังจมูกมาตรวจ หรือเอาเสมหะมาตรวจก็ได้ ถ้าคนไหนใส่ท่อช่วยหายใจเราก็มีการสอดท่อลงไปดูดเสมหะจากลึกๆลงเอามาตรวจก็ได้ นี่เป็นวิธีในการตรวจที่เราทำได้นะครับ แต่ทีนี้ถ้ามันติดเชื้อแบคทีเรียแทรกซ้อนพวกนี้ก็มักจะต้องเอาเสมหะมาตรวจนะฮะ ซึ่งหลายครั้งเนี่ยถ้าใครดันมีเชื้อดื้อยาอยู่ในตัวนะครับ จากการที่ใช้ยาปฏิชีวนะบ่อยๆ โดยที่ไม่มีข้อบ่งชี้ชัดเจน เช่นในต่างจังหวัดเนี่ยผมเจอการรักษาแบบหนึ่งซึ่งผมอยากจะพูดเลยผมไม่รู้จะถึงคนต่างจังหวัดหรือเปล่านะ ถ้าไม่ถึงใครช่วยกระจายไปหน่อย คือเป็นการรักษาด้วยวิธีที่เรียกว่าฉีดยาเด็กซาเมทาโซนกับลิงโคไมซินสองตัวนี้เป็นการรักษาซึ่งผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งนะครับ คือเด็กซาเมทาโซนมันเป็นสเตียรอยด์ฉีดเข้าไปก็จะรู้สึกดี รู้สึกเหมือนมันหายเจ็บคอร่างกายสบายขึ้น ลิงโคไมซินเป็นยาฆ่าเชื้อตัวหนึ่ง ซึ่งมันเก่าแล้วปัจจุบันเนี่ยไม่ใช้กันแล้วนะครับ มีตัวอื่นที่ดีกว่านั้นอีก แต่ถ้าเกิดคุณใช้ทุกครั้งโดยอ้างว่าเวลาไปหาหมอ หมอฉีดยาให้หน่อยจะได้หายเร็วๆ แล้วพรุ่งนี้เราต้องทำงานแล้ววันนี้เราต้องหายเนี่ยนะก็ขอหมอเขาฉีดพวกนี้ลิงโคไมซินไม่ได้ทำอะไรให้คุณดีขึ้นเลยนะครับ แต่มันจะทำให้เกิดเชื้อดื้อยาในอนาคตได้ อันที่2คือถ้าคุณโชคร้าย คุณอาจจะเกิดการแพ้รุนแรงก็ได้นะครับ ตัวที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นคือสเตียรอยด์ที่ฉีดเข้าไป แต่สเตียรอยด์ก็มีอันตรายเพราะมันไปกดภูมิต้านทานของคุณนั่นแหละ สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดทุกคนไปทำอย่างนี้กันหมด เวลาไม่สบายทีไรขอหมอฉีดยา มันก็มักจะทำให้เกิดภาวะเชื้อดื้อยา แล้วถ้าเกิดคุณลองคิดดู ถ้าผู้ป่วยรายนี้ เขาได้รับยาปฏิชีวนะมาบ่อยๆ เขาเข้าโรงพยาบาลบ่อย แล้ววันหนึ่งเขาติดเชื้อไข้หวัดนกเข้าไปในปอด แล้วมีเชื้อแบคทีเรียตัวอื่นมาแทรกซ้อนแต่บังเอิญเป็นแบคทีเรียดื้อยาล่ะ ก็อาจจะแย่ได้นะครับ ดังนั้นเหตุผลพวกนี้ไม่ว่าจะเป็นระยะเวลาตั้งแต่ก่อนจะได้ยานะครับ ปัจจัยเรื่องของอายุและโรคประจำตัวจำนวนเชื้อที่สูดดมเข้าไปในร่างกายหรือเข้าไปสักทางหนึ่งในร่างกายนะครับ แล้วก็เรื่องของภาวะแทรกซ้อนนะครับ จากตัวเชื้อไข้หวัดใหญ่เอง หรือจากเชื้อแบคทีเรียตัวอื่นไอ้พวกนี้รวมๆกันแล้วทำให้คนคนหนึ่งเสียชีวิตได้ แต่ผมมองว่าปัจจัยหลักอันนี้เลยนะ คือเขาได้ยาต้านไวรัสเนี่ยช้าไป เพราะว่าเขาเป็นตั้งแต่ ต้นเดือนพฤศจิกา แต่เพิ่งจะตรวจเจอวันที่ 13 นะครับ และเขาก็อยู่โรงพยาบาลได้ 8 วัน วันที่ 21 เนี่ย เสียชีวิตนะครับ เสียชีวิตลงนะ ดังนั้นไข้หวัดใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆครับ เราควรจะต้องป้องกันตัวเองด้วยการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ พวกนี้เป็นวัคซีนที่ฉีดกันปีต่อปี เพราะมันมีการเปลี่ยนแปลงทุกปีนะครับ เปลี่ยนแปลงทุกปี วัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ย มักจะมีคำถามบางอย่าง เช่น แพ้ไข่ฉีดได้ไหม ได้ครับ สามารถฉีดได้ไม่มีปัญหานะครับ อันที่2คือฉันไม่เคยเป็นไข้หวัดใหญ่เลย ต้องฉีดไหม ควรครับ ถ้าคุณอายุมากขึ้นเรื่อยๆ มีโอกาสที่ภูมิต้านทานของคุณมันจะอ่อนแอลงเรื่อยๆ แล้วถึงจุดหนึ่งเวลาคุณติดขึ้นมาคุณอาจจะอาการหนักเลยก็ได้ คำถามที่ 3 ที่เจอบ่อยๆคือ เนี่ยฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทีไรนะ มันเป็นไข้หวัดใหญ่ทุกครั้งเลย ไม่อยากฉีดมันแล้ว ไม่ครับ นั่นไม่ใช่ไข้หวัดใหญ่ นั่นคือผลข้างเคียงที่เราเจอได้จากตัววัคซีนเอง คือฉีดเข้าไปบางคนจะมีปวดตรงบริเวณที่ฉีดนะครับ มีไข้ปวดเมื่อยตามร่างกายได้ แต่มันก็จะเป็นอยู่แป๊บเดียวแล้วก็หาย ถ้าเรากังวลมากแล้วเรามีอาการเริ่มรู้สึกฉีดไปแล้วมันเริ่มไข้ขึ้น คุณกินพาราเซตามอลไปเลยก็ได้เพื่อลดอาการเหล่านั้นนะครับ แต่ถ้าฉีดเข้าไปแล้วไม่รู้สึกอะไร ไม่ต้องกินพาราเซตามอลไปดักมันนะครับ ไม่มีความจำเป็นขนาดนั้นนะ ส่วนคำถามข้อที่ 4 ซึ่งมันจะตรงกับเคสนี้มากเลยก็คือ วัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เราฉีดในปัจจุบันเนี่ยสามารถป้องกัน ไข้หวัดนกสายพันธุ์ H5N5 ได้หรือเปล่า คำตอบคือ มันไม่ตรงไปตรงมาครับ ในวัคซีนที่เราใช้กันปัจจุบันนี้ของปี 2025 เข้าปี 2026 เนี่ยจะเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ที่เราเรียกว่า trivalent ก็คือมี การครอบคลุมเชื้อทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน นะฮะ 3 ตัว ตัวแรก ก็คือ H1N1 นะครับ ตัวที่ 2 H3N2 และตัวที่ 3 คือไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ B Victoria นะครับ มีแค่ 3 ตัวนี้เท่านั้นเอง จะสังเกตว่ามันไม่มี H5N5 อยู่ในนั้น แต่ถามว่าวัคซีนยังมีประโยชน์ไหม มีครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถกันคุณติดไอ้ตัวเชื้อไข้หวัดนกตัวนี้ได้นะครับ แต่ ในการทำงานของวัคซีนแล้วเนี่ย มันจะมีสิ่งหนึ่งซึ่งเราจะต้องรู้เกี่ยวข้องกับภูมิต้านทาน คือเราต้องการไปกระตุ้นภูมิต้านทาน 2 ชนิด ชนิดแรกนะครับ เป็นชนิดที่สร้างแอนติบอดีนะครับ ชนิดแอนติบอดีเนี่ย ถ้ามันไปอยู่ในกระแสเลือดของเราแล้วไปจับกับไข้หวัดใหญ่ที่มันเข้าในร่างกายเราเนี่ย มันจะลดอาการเจ็บป่วยให้เราได้ดีมาก ถ้าสร้างแอนติบอดีออกมาอยู่ในจมูก ตา หรือปาก หรือทางเดินหายใจ ซึ่งมันจะเป็นแอนติบอดีชนิด IgA นะครับ ถ้าในเลือดจะเป็น IgG นะ ข้างนอกนี้เป็น IgA จะสามารถดักจับเชื้อได้ตั้งแต่ตอนมันอยู่ข้างนอก แล้วเชื้อก็จะไม่ติดเข้าไปในร่างกายนะครับ กับภูมิต้านทานอันที่ 2 ที่เราต้องการไปกระตุ้นมันก็คือ T cell ซึ่งไอตัวนี้นี่แหละ ที่ถ้ากระตุ้นมันได้เนี่ย มันจะมีฤทธิ์ในการปกป้องไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์อื่นๆด้วย ถึงแม้ว่ามันจะไม่ถูกรวมอยู่ในวัคซีนก็ตาม นะครับ นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ว่าทำไมวัคซีนโควิดถึงแม้มันจะไม่ตรงกับสายพันธุ์ในปัจจุบันก็ยังสามารถจัดการป้องกันอาการหนักจากโควิดสายพันธุ์ใหม่ได้ ถึงแม้ว่าวัคซีนมันจะยังคงเป็นสายพันธุ์เก่าก็ตามนะครับ หลักการเดียวกันเลยนะ ดังนั้นเนี่ย การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มันสามารถป้องกันโดยอ้อมๆคือป้องกันอาการหนัก จากตัวติดเชื้อของ H5N5 ได้ถึงแม้จะไม่ตรงซะทีเดียวนะครับ และอันที่ 2 มันป้องกันการเกิด co-infection ก็คือการติดเชื้อมา 2 ตัวพร้อมกัน เช่น H5N5 กับ H1N1 ซึ่งมันมาจากข้างนอกแล้ววัคซีนมันป้องกันมันก็จะทำให้คุณไม่มีปัญหากับตัวนี้ นะครับ ทีนี้มีอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมอยากจะเล่าให้ฟังก็คือ วัคซีนไข้หวัดใหญ่แบบพ่นจมูกนะครับตอนนี้ประเทศไทยมีเข้ามาแล้วนะฮะพ่นจมูกเนี่ยมันดียังไง มันดีตรงที่ว่ามันไม่ต้องฉีดเข้าไปครับ คือบางคนกลัวเข็มไม่กล้านะครับโดยเฉพาะเด็กอย่างเงี้ยก็ไม่อยากจะใช้แบบฉีดเข็มก็ใช้แบบฉีดจมูกเข้าไปนะครับพวกนี้ต้องบอกว่ามันเป็นวัคซีนชนิดเชื้อเป็นนะครับดังนั้นจะไม่ใช้ในคนที่ตั้งครรภ์หรือคนที่มีภูมิต้านทานอ่อนแอเพราะมีโอกาสจะเกิดโรคขึ้นมาได้นะครับถ้าเราพ่นเข้าไปเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับอาการข้างเคียงจะคล้ายๆกับเป็นหวัดบางคนมีไข้ต่ำๆนะครับรู้สึกคัดจมูกน้ำมูกไหลแต่ก็เป็นแป๊บเดียวแล้วก็หายไปซึ่งถามว่ามันดีแตกต่างกับการฉีดยังไงนะครับการฉีดเนี่ยมันจะไปกระตุ้นภูมิต้านทานในเลือดของเราแต่การพ่นจมูกเนี่ยจะกระตุ้นภูมิต้านทานชนิด IgA ที่ผมบอกเมื่อกี้ตรงโพรงจมูกหลังคอหลอดลมแล้วมันก็ยังเข้าไปกระตุ้นในเลือดเราได้ด้วยนะครับซึ่งอันนี้มันแปลว่า มันถ้าเราว่ากันตามวิธี การออกฤทธิ์แล้วเนี่ยการพ่นแบบจมูกเนี่ยจะป้องกันการติดได้ด้วย ป้องกันการติดนะครับ ติดเชื้อนี่แหละแต่ถ้าเป็นแบบฉีดเนี่ยมันจะไม่ป้องกันการติดมันจะป้องกัน การเกิดอาการหนัก นะครับอย่างไรก็ตามครับ ข้อเสียของมันนอกเหนือจากรู้สึกมีอาการคล้ายหวัดแล้วมันยังค่อนข้างมีราคาแพงอยู่ และต้องให้หมอเป็นคน ฉีดให้นะครับพ่นให้ อย่างถ้าใครมาอเมริกาเนี่ยจะรู้ว่าอันเนี้ยเราสอนให้ผู้ปกครองไปพ่นเองที่บ้านได้แต่ในประเทศไทยยังไม่อนุญาตให้ทำเช่นนั้นนะครับเรายังให้หมอเป็นคนให้อยู่นะฮะ อันตอนนี้เนี่ย ผมก็คิดว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเราดูได้จากเคสนี้คือข้อแรกผมไม่คิดว่าจะมีการระบาดนะครับมันเป็นเคสเคสเดียวแล้วมันติดยากมากเหมือนกันนะครับ และยังไม่เจอเคสอื่นอะไรอีกเลยมีแค่1เคสเท่านั้นถ้วนๆเลย นะฮะไม่คิดว่ามันจะระบาด นมดื่มได้ขอให้มันเป็นนมพาสเจอไรส์หรือไม่ก็ UHT นะครับ ไก่สัตว์ปีกไข่กินได้ครับคุณทำให้มันสุกเท่านั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องแบบอุ๊ยไปอเมริกาห้ามกินเด็ดขาดเดี๋ยวมันจะเป็นโน่นเป็นนี่ไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าให้อาหารสัตว์กรุณาอย่าให้อาหารดิบทำให้มันสุกซะก่อนเพราะว่าเชื้อพวกนี้ถ้ามันมาอยู่ในน้ำก็จะตายไปก่อนนะครับหรือเชื้อตัวอื่นก็ตามถ้ามันอยู่ในอาหาร คุณก็ฆ่ามันด้วยความร้อนสัตว์พวกนี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับ ถึงแม้ว่าจะชื่อว่าไข้หวัดนกมันไม่ได้แปลว่ามันมีเฉพาะในนกนะครับหรือในสัตว์ปีกเช่นไก่เป็ดอย่างเดียวแต่มันยังติดเข้าไปในวัวในสุนัขในแมวได้ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องพวกนี้เหมือนกันนะครับถ้ามีอาการแปลกประหลาด ก็ แยกเขาไว้ก่อนแล้วพาไปหาสัตวแพทย์ใครที่เข้าไปดูแลเขาก็ล้างมือล้างไม้ให้ดีแล้วก็ใส่หน้ากากอย่าให้แรงกระเด็นเข้าตาแล้วกันนะครับ ดังนั้นวันนี้ก็เล่าให้ฟังประมาณเท่านี้นะครับถ้าใครมีอาการที่น่าสงสัยขึ้นมาเนี่ยแล้วเราไปสัมผัสไอ้พวกสัตว์ป่วยหรือว่านกที่มันตายแล้วเนี่ยคุณยังไม่ต้องรีบทำอะไรให้สังเกตอาการตัวเองถ้าเมื่อไหร่ รู้สึกมีไข้ปวดเมื่อยตามร่างกายเจ็บคอน้ำมูกไหลไอแห้งจามเยอะ โดยเฉพาะถ้าตาแดงเนี่ยไอ้นี่เป็นตัวสำคัญเลยคือหลายคนที่เจอเคสอย่างเงี้ยเขาจะบอกว่าเอ้ยไปเจอนกแล้วตาแดงเป็นภูมิแพ้หรือเปล่าเปล่าครับอันนี้เป็นอาการเริ่มต้นอย่างหนึ่งของไข้หวัด H5N5 ซึ่งมันแตกต่างจากตัวอื่นพอสมควร นะครับถ้าใครมีอาการต่อไปนี้รีบไปหาหมอครับเพราะว่าได้ยาเร็วยิ่งดีครับโรคนี้มันมียาแต่อย่าปล่อยจนกระทั่งมันอาการหนักไปแล้วมันอาจจะไม่ทันนะครับ วันนี้ก็เล่าให้ฟังประมาณเท่านี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ